สวัสดีค่ะ มาพบกับฤกษ์ออกรถ ฤกษ์ดี ฤกษ์วันธงชัย ฤกษ์ดวงดี สำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีวันไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สำหรับเดือนนี้มีแค่สองวันคือวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ สำหรับวันพฤหัสบดีนั้น วันที่มีฤกษ์ดี มีดังนี้ค่ะ พฤหัสบดีที่ หนึ่ง พฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง และพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ส่วนฤกษ์ดีวันดีในวันศุกร์นั้น มีวันศุกร์ที่ สอง วันศุกร์ที่ เก้า วันศุกร์ที่ สิบหก และวันศุกร์ที่ สามสิบ ค่ะ ทั้งนี้ฤกษ์ดีความเชื่อวันธงชัยต่างๆนั้น ก็ล้วนขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละบุคคล ไม่จำเป็นต้องพึ่งฤกษ์อย่างเดียวก็ได้ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่กับฤกษ์ออกรถวันดีวันธงชัย เดือนต่อไปที่นี่ สวัสดีค่ะ